สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการลงโปรแกรมเจ้าตัวกล้องซุปเปอร์จิ๋วของเรานะครับผมครับอ่า แรกเลยอ้าวไปหน้าไหนแล้วเนี่ย แรกเลยให้เราไปโหลดแอปพลิเคชันมาใช้ก่อนนะครับผมอ่าโหลดฟรีครับผมถ้าเป็น Apple ก็ไปที่ App Store ถ้าเป็น ระบบ Android ก็ไปที่ Play Store นะครับผมครับอ่าไป search หาโปรแกรมกันเลย พิมพ์ตัวเลขเข้าไปเลยนะครับผมเป็น เก้าห้าสองเจ็ด นะครับ เก้าห้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ด อ่าแล้วก็ค้นหาเลยครับผมชึบ ให้เอาโปรแกรมแรกมาใช้ครับผมครับเป็นโปรแกรม พี ทู พี Cam Viewer ครับผมครับ กดดาวน์โหลดเลยชึบอืม รอสักครู่ครับผมโหลดโปรแกรมก่อน อ่าโหลดเสร็จแล้วก็เปิดเลย ชึบอ่ากดตกลงตกลง อ่าเลื่อนไปชึบชึบ กดดันไปเลยชึบ อ่าดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จแล้วครับผมหน้าตาจะเป็นประมาณนี้อ่ะเราปิดไปก่อน อ่าเรามาสนใจที่ตัวกล้องกันครับทีนี้ ตัวกล้องอ่าครั้งแรกเลยให้เราใส่ memory ครับผมครับ memory ก็แถมให้นะครับผมใส่เข้าไปเลย เพื่อที่จะได้ save password แล้วก็เอาไว้เก็บ ภาพกับผมครับบันทึกภาพ อ่าอย่าลืมใส่ memory ครับผมถ้าใส่ไม่ใส่มันจะ ไม่ save password ให้ครับผม เข้าไป อืม จะมีล็อกของมันอยู่นะครับกดเข้าไปเฉยนะครับ กดแล้ว แล้วให้เราเปิดกล้องอ่าเห็นไหมครับ เลื่อนไป on มาอีกฝั่งนึงตรงข้ามกัน จะมี เอ พี กับ พี ทู พี ครับผมให้เราเลื่อนไปเลื่อนมา เอ พี ครับผมขั้นตอนแรก เอ พี อ่าเปิดเสียบสายไฟไว้เลยนะผมต่อสายชาร์จถาวรไว้เลยอ่ะไฟจะได้ไม่หมดระหว่างเซตโปรแกรมให้เราสังเกตไฟครับผมครับ ไฟตรงตัวกล้อง เห็นไหมครับ มันจะกระพริบอยู่นะครับ มันจะเป็นไฟสีแดง ถ้ามันแดงให้เรากดค้างไว้ให้เป็นสีฟ้านะครับผม อ่า ไฟสีฟ้า อ่า รอไฟสีฟ้ากระพริบเสร็จให้ไปเป็นฟ้าล้วนๆครับผม มันจะเป็นฟ้าแดงอยู่ถ้าเราสังเกตเห็น อ่า ถ้าเป็นฟ้าแล้วคือโอเค มันปล่อยสัญญาณ Wi-Fi แล้ว ไฟสีฟ้าคือตัวกล้องปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะครับ อ่า เสร็จแล้วให้เรามาที่ Setting มือถือของเรา อ่า ไปที่ Setting Wi-Fi นะครับผมครับ การตั้งค่าไปที่ Wi-Fi Setting อ่า ให้เรามองหาคำว่า เอ็ม ดี แปด หนึ่ง เอส นะครับผม เป็นชื่อรุ่นตัวกล้อง อ่า ชื่อรุ่นของมันนะครับผม กดเชื่อมต่อไปเลย เชื่อมต่อ อ่า เชื่อมต่อแล้ว ครั้งแรกถ้าเราไม่เคยใส่มันจะถาม password นะครับ ให้เราใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับผม หนึ่งถึงแปด นะครับ password ตัวกล้อง อันนี้เราเคยลงแล้ว มันก็เลยจำได้ อ่า เสร็จแล้วให้เรามาที่โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมา อ่า เป็นโปรแกรม พี ทู พี เปิดขึ้นมาเลย ชึบ อ่า เมื่อกี้มันเชื่อมต่อแล้ว สังเกตตรงแว่นขยายครับผม อ่า หน้านี้นะครับ มันเชื่อมต่อแล้ว เรามาลองคลิกทดสอบกัน อ่า เห็นนะครับว่ามันใช้งานได้แล้ว อ่า มือผมบังกล้อง อ่า เชื่อมต่อแล้ว ทดสอบแล้ว อ่า ให้เราไปที่ตรงฟันเฟืองครับผม setting ถ้าเป็นบางรุ่นจะเป็นรูปลูกศรให้เราคลิกเข้าไปเลย อ่า ตรง wireless setting นะครับผม ถ้าเป็น Android จะเป็น Wi-Fi setting คลิกเข้าไปเลย อ่า สังเกตคำว่า เอส เอส ไอ ดี นะครับผม อันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เราจะมา setting อ่า ตัว Wi-Fi router ของที่บ้านเราให้เข้ากับตัวกล้องนะครับ อ่า กดตัว I หา หาชื่อ Wi-Fi ที่บ้านเรา อ่า Wi-Fi ที่บ้านตั้งชื่อว่าอะไรของผม Room เก้าสิบสาม ครับผมครับ ของใครของมันนะครับผม อ่า อันนี้ Wi-Fi router ผมชื่อ Room เก้าสิบสาม password ใส่ไปเลย password อ่า ที่เราใส่ที่ตัว Wi-Fi router กันเพื่อนบ้านเล่นนะครับ ของใครของมันนะครับ ผมจะเป็น แปด ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เก้า แปด สาม อ่า ทบทวนนะครับ อย่าให้ผิดนะครับผม อ่า พอใส่เสร็จแล้วให้เรากด done ไปเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ อ่า done เสร็จ มันจะบอกว่า config success นะครับผม กดโอเคไปเลย ชึบ รอสักครู่นะครับ อ่า เสร็จแล้วให้เรามาตรงซ้ายมือสุดครับผม ตรง My Camera นะครับผม อ่า ตรงนี้ อ่า คลิกไปเลย ชึบ อ่า มันจะถามหา username password ครับผมครับ username password อันนี้เอามาจากไหน คืออยู่ที่หลังตัวกล้องครับผมครับ ทุกคนจะได้ไม่เหมือนกัน อ่า พิมพ์เข้าไปเลยก็ได้ หรือว่าสแกน คิว อาร์ code ก็ได้ สแกนง่ายสุดจะได้พิมพ์ไม่ผิด สแกนตรงไหน ตรงนี้นะครับ ตรงจุดๆ อ่า จุดข้างบนนี้ ให้เราคลิกเข้าไปเลย จะเป็นกล้อง คิว อาร์ code ขึ้นมา อ่า เราก็มาสแกนตรง คิว อาร์ code ได้เลย คิว อาร์ code คิว อาร์ code อ่า มันจะขึ้นมาอัตโนมัติเลย เนี่ยครับผม มันจะใส่ให้เราอัตโนมัติเลย กดล็อกอินไปเลย ชึบ อ่า มันล็อกอินแล้ว อ่า ขั้นตอนนี้เราเชื่อมต่อตัวมันแล้วมันรู้จักกันแล้วนะครับผม ให้เรามาที่ตัวกล้อง อืม มาที่ตัวกล้อง ถอดสายออกครับ อ่า ถ้าไม่ถอดสายออกมันจะสั่งงานตัวกล้องไม่ได้ ให้เราเลื่อนกดปิดหนึ่งครั้ง กดปิดเพื่อเพื่อให้มัน save password ลงใน memory ครับผมครับ แล้วมาด้านนี้ให้เลื่อนไปที่ พี ทู พี Mode ให้มันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi router ที่บ้านครับผมครับ อันนี้เป็นโหมด Wi-Fi router อ่า แล้วก็กด on ชึบ อ่า รอไฟเป็นสีแดงนะครับผม สักครู่ รอไฟเป็นสีแดง อ่า ไฟเป็นสีแดงแล้วนะครับผม สีแดงคือมันเชื่อมต่อ Wi-Fi router ที่ของตัวตัวบ้านเราแล้วนะครับผม Wi-Fi router ของเราแล้ว ไฟเป็นสีแดงแล้วนะครับ สังเกตใช้งานได้แล้วออนไลน์แล้ว เราออกจากโปรแกรมแล้วเข้าใหม่ ชึบ อ่า ขึ้นออนไลน์เราลองคลิกดู อ่า เห็นมือผมใช่ไหมครับ อันนี้คือมันเชื่อมต่อ Wi-Fi router แล้ว เราไปดูที่ไหนก็ได้ครับในโลกใบนี้ อืม ดูออนไลน์ได้ทั่วโลกเลย อ่า ตัว ตัวกล้องตัวนี้เราก็ซ่อนไว้ที่บ้าน มือถือแล้วก็ไปอยู่ที่ทำงาน ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ อ่า ตรวจสอบความเคลื่อนไหวได้นะครับผมครับ อ่า มันสามารถ speaker กันได้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า มันอยู่ใกล้ครับ มันสะท้อนกันกลับไปกลับมา อ่า เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า พิสูจน์กันว่ามันเชื่อมต่อหรือยัง สังเกตตรง Wi-Fi router นะครับของผมมันเชื่อมต่อ room เก้าจุดสาม คือเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านผม อ่า ไอตัวนี้มันก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้าน มันก็เป็นออนไลน์แล้วครับผมครับ แค่นี้ครับผมง่ายดายมาก เรียบร้อยแล้ว ครับผมสงสัยยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ลงโปรแกรมง่ายมากครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ